หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ประเด็นข่าวซื้อขายนักเตะยังคงเข้มข้นและมียูโรให้คอบอลได้ลุ้นกันด้วยครับขอส่งกำลังใจไปที่คริสเตียน อีริคเซ่นและครอบครัวกันก่อนหวังว่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้โดยเร็วและโชว์ลีลาให้แฟนๆได้รับชมสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับและวันนี้มาดามมีวิดีโอใหม่ด้วยพร้อมทำให้พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นแอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้อีกหนึ่งช่องทางแรดสุดปลื้มใส่เบอร์ 10 ให้ผีมาคัส แรดฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งปีศาจแดงเปิดใจถึงการได้ใส่เบอร์ 10 ของสโมสรแห่งนี้ว่าเป็นสิทธิพิเศษมากๆและความเฮี้ยนนั้นไม่น้อยไปกว่าเบอร์ 7 ในตำนานของทีมเลย แรดฟอร์ดใส่เบอร์ 10 ตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ทีมพระเจ้าอย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิชเจ้าของเดิมย้ายออกไปโดยก่อนหน้านั้นกำลังเก็บเลเวลใส่เบอร์ 39 ในช่วงแรกก่อนขึ้นชุดใหญ่และเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 19 ในอีก 2 ซีซั่นถัดมาดังนั้นเมื่อถึงเวลารับมอบเบอร์ 10 จึงถือเป็นเกียรติอีกขั้นของตัวเองแรดชื่อเผยว่าผมสัมผัสได้ถึงสิทธิพิเศษที่ได้สวมเสื้อแข่งเบอร์นี้เพราะในอดีตผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดระดับตำนานล้วนผ่านการสวมเสื้อเบอร์นี้มาแล้วทั้งสิ้นเป็นเกียรติสำหรับตัวผมเองมากกว่าความกดดันแรดฟอร์ดตอบคำถามจากแฟนบอลบนทวิตเตอร์มันแค่ต้องแบกรับภาระอันใหญ่หลวงแล้วเดินตามรอยนักเตะรุ่นพี่เพื่อผจญภัยไปกับมันแต่ผมก็เป็นตัวของตัวเองสร้างผลงานในแบบที่ตัวเองเป็นอาจจะแตกต่างไปบ้างจากรุ่นพี่คนก่อนๆเพราะต่างคนก็ต่างคุณภาพสร้างสรรค์ผลงานเพื่อยกระดับไปสู่จุดสุดยอดของอาชีพแตกต่างกันไป โดยก่อนแรดฟอร์ดจะได้มาสวมเสื้อเบอร์นี้นักเตะดาวดังที่เคยสวมเสื้อเบอร์ 10 อาทิเช่นเวนรูนี่สลาตัน อิบราฮิโมวิชและรุดฟานนิสเตอรอยแรชชี่เปิดใจพร้อมจะเล่นให้กับปีศาจแดงแค่ทีมเดียวตลอดชีวิต กองหน้าตัวเก่งของทีมต้องการเดินตามตำนานของแมนยูเต็ดอย่างแลนกิกส์ พอลสโคและแกรี่เนวิล ในการเล่นให้กับสโมสรเดียวตลอดอาชีพค้าแข้งในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด ดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ทำไปแล้ว 100 ประตูในอาชีพค้าแข้งกับสโมสรและทีมชาติหลังจากเปิดตัวในทีมชุดใหญ่อย่างน่าทึ่งในเกมกับเนเธอร์แลนด์ปี 2016 และได้ก้าวมาเป็นคนสำคัญของทีมจนถึงทุกวันนี้ แรดฟอร์ดถูกถามในรายการพิเศษของสโมสรกับการถามตอบจากแฟนบอลโดยแฟนบอลคนหนึ่งถามเขาว่าต้องการทำเหมือนไรอัน กิกส์ พอลสโค และแกรี่เนวิลหรือไม่ในการเล่นให้กับสโมสรเดียวตลอดอาชีพค้าแข้ง แรชเผยว่าแน่นอนมันเป็นความต้องการของผมอย่างมากแต่ผมคิดว่าในวงการฟุตบอลทุกวันนี้มักมีเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดคุณไม่สามารถมั่นใจได้ 100% อย่างแรกคุณอาจจะถูกแทนที่จากผู้เล่นคนอื่นที่เข้ามาเปลี่ยนผ่านบางทีสโมสรอาจจะต้องการเซ็นสัญญากับคนอื่นเช่นกันไม่เว้นแต่การดันเด็กเยาวชนขึ้นมาด้วยหรือบางทีสไตล์การเล่นของทีมอาจจะไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปก็ได้ในอนาคต รูปแบบฟุตบอลอาจจะเปลี่ยนไปมีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา 10-15 ปีสำหรับผม ผมหวังว่าจะสามารถเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้และอยากจะเล่นกับแมนยูเต็ดไปตลอดชีวิตฮันนิบาลลงเล่นให้กับตูนิเซียฮันนิบาลเมบรีมิดฟิลด์อนาคตไกลของปีศาจแดงมีส่วนร่วมกับทีมชาติตูนิเซียชุดใหญ่ไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวรุกยูไนเต็ดได้รับโอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของโอเลกุน่าโซชาตั้งแต่กลางซีซั่นที่แล้วแต่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บในทีมชุดสำรองทำให้กว่าจะได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงต้องรอถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลในเกมดวลวูฟแฮมตันฮันนิบาลตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติตูนิเซียเพื่อโอกาสที่เปิดกว้างมากกว่าได้สัมผัสเกมลงเล่นเป็นตัวสำรองเกมแพ้แอลจีเรีย 0-2 โดยตูนิเซียของฮันนิบาลจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดต่อไปกับมาลีคือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 16 มิถุนายนริโอชี้ผียังไม่ควรซื้อทิปเปีย ริโอเฟนาดิดปะกาหลังตำนานของแมนยูเต็ดมองว่าคิลันทิปเปียแข้งของแอตเลติโกมาดริดไม่ใช่นักเตะที่สโมสรควรเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอ 12 ล้านยูโรไปให้กับทีมตราหมีและโดนปฏิเสธอย่างรวดเร็วเนื่องจากแอตเลติโกมาดริดต้องการค่าตัวราว 40 ล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญา ในมุมมองของเฟอร์นันด์ชี้ว่าทีมมีตัวจริงอย่างวันบิซาก้าอยู่แล้วมันจำเป็นต้องใช้เงินมากขนาดนั้นกับการซื้อนักเตะในตำแหน่งเดียวกันมาเพิ่มอีก ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะซื้อใครมาสักคนแล้วลงสนามในทุกสัปดาห์ ผมคิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาที่นั่นจะเข้ามาในฐานะตัวสำรองเฟอร์นันด์กล่าวผ่านเมโทร พวกเขาใช้เงิน 50 ล้านปอนด์หมดไปกับวันบิสซาก้าและเขาคงไม่ใช่ตัวสำรองทริปเปียร์ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของผมถ้าพูดกันตามตรงแต่ผมเห็นถึงศักยภาพที่เขามีนะผมยอมรับว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวแต่ทริปเปียร์ไม่ใช่ตัวเลือกของผม ผีหวังปาดหน้าหงฉกเด็กตัวเทพ แมนยูเต็ดกับลิเวอร์พูลเปิดศึกกันอีกครั้งในการสร้างทีมเพื่ออนาคตโดยทั้งคู่ให้ความสนใจในตัวฟาตาวู อิสตาฮากูที่เล่นในทุกตำแหน่งในแผงเกมบุกทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกปีกซ้ายและปีกขวาเดิมทีลิเวอร์พูลจ่อได้นักเตะคนนี้เจรจากับต้นสังกัดอย่างเซตฟาส FC ไว้แล้วที่จะปิดดีลในราคา 1.5 ล้านปอนด์โดยหงแดงหวังส่งตัวนักเตะให้สปอร์ติ้งลิสบอนยืมตัวก่อนเพื่อผ่านขั้นตอนใบอนุญาตการทำงานหรือ Work Permit แต่ปัญหาเรื่องเอเย่นพวกเขาจึงได้แนะนำให้นักเตะเปลี่ยนเอเย่นเสียก่อน ซึ่งจุดนี้มีปีศาจแดงเข้ามาเอี่ยวด้วย โดยแมนยูเต็ดแนะนำเอเย่นที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรไป 2 เจ้า และทีมของโอเลกุนาโซชาพร้อมยื่นข้อเสนอที่สูงกว่าทำให้ฝ่ายเจรจาของหงแดงไม่พอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะลงเอยเช่นไรครับ อิซาฮากูนั้นเป็นเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นชุด U20 ลีโอเชื่อเหล่าบรรดาผู้เล่นเมืองแมนเชสเตอร์ขายของให้เคนกันทั่วหน้า ลีโอเฟรนานเชื่อว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกจะมีส่วนช่วยให้สโมสรของตัวเอง ในการโน้มน้าวใจแฮร์รี่เคนเรื่องการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้กองหน้าตัวเก่งของสเปอร์ต้องการย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลโดยมี 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ทั้งยูไนเต็ดและซิตี้รวมทั้งเชลซีที่เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวไปร่วมทีม เฟอร์นันด์เชื่อว่าในระหว่างการเก็บตัวทีมชาติอังกฤษเพื่อทำศึกยูโรครั้งนี้นั้น เคนจะรับความสนใจเป็นพิเศษจากนักเตะซิตี้และยูไนเต็ดโดยเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นกับผมมาแล้วตอนที่ผมไปเล่นฟุตบอลโลกกับนิกกี้บัตและเดวิดเบคแฮมพวกเขาคุยกับผมเรื่องแมนยูไนเต็ดนั่นเป็นการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆทัวร์นาเมนต์และทุกครั้งที่ผู้เล่นมารวมตัวกันนักเตะจะพูดคุยกันอยู่แล้ว ผมแน่ใจว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาคงบอกว่าลองคุยกับแฮร์รี่เคนดูสิ และดูว่าเขาจะคิดอย่างไร มีความสนใจจะย้ายไปร่วมทีมเรามากน้อยแค่ไหน กรีลิชเสียบแทนป็อกบาอัปเดตดิวซานโชต่อเนื่อง แจ็คกรีลิชกำลังมีสมาธิในการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษวันอาทิตย์นี้ครับ โดยเขาอาจจะเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งปีกซ้าย ซึ่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแกเรธ เซาเกตนายใหญ่ทัพสิงโตคำราม แต่ข่าวการย้ายทีมยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ไบรอัน ร็อบสันตำนานปีศาจแดงยอมรับว่าเขาอยากเห็นแจ็คกรีลิชย้ายมาเล่นให้กับแมนยูเต็ดแม้จะเป็นเรื่องยากก็ตาม ร็อบสันเปรียบเทียบแจ็คกับพอลแกสคอยในอดีต ซึ่งตัวนักเตะมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และตอนนี้แจ็คก็คู่ควรกับทีมระดับท็อปกับสิ่งที่เขาแสดงออกมา เรื่องนี้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับดีลของปอล ป็อกบาที่ยังมีปัญหาเรื่องสัญญาใหม่อยู่ แม้เจ้าตัวจะยังยืนยันว่าเป็นนักเตะของแมนยูเต็ดและไม่มีเบอร์โทรของประธานอัลคาเลฟีกับข่าวเชื่อมโยงกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันก่อน หลายๆฝ่ายกำลังมองว่า 2 ดีลนี้จะเกี่ยวเนื่องกันได้อย่างไร เพราะมีเรื่องของเม็ดเงินที่มหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โอเลกุน่าโซชาชื่นชอบกรีลิชเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยเขามองเป็นเป้าหมายก่อนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสจะย้ายมาร่วมทีม ตามรายงานของลอรี่วิทเวลนักข่าว The Athletic แต่เมื่อได้บรูโน่เข้ามาทำให้ข่าวแจ็คกรีลิชซาลงไปช่วงหนึ่ง แต่ก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อสถานการณ์ของปอล ป็อกบายังไม่แน่นอน แม้พวกเขาทั้งคู่จะไม่ได้เล่นตำแหน่งเดียวกันซะทีเดียว แส่วนความคืบหน้าของดีลเจดอนซานโชอาจจะเกี่ยวเนื่องกับดีลอื่นๆด้วยยูไนเต็ดพยายามปรับข้อเสนอเงินต้นเป็น 76 ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก 9 ล้านปอนด์ตามการอ้างอิงของ The Athletic แต่ดอร์ทมุนด์อยากได้เงินต้น 81 ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก 4 ล้านปอนด์จะเห็นว่าจำนวนเงินรวมนั้นตรงกันที่ 85 ล้านปอนด์ครับแต่มีปัญหาที่ออปชั่นและโครงสร้างดีลฝั่งไซมอนโซนนักข่าวจาก BBC ยืนยันว่าซานโชจะได้ย้ายทีมถ้าตกลงค่าตัวกันได้และอยู่ในเงื่อนไขเวลาที่เหมาะสมแต่ทีมเสือเหลืองไม่ต้องการปล่อยจูดเบลลิงแฮมไปเพราะประทับใจในฝีเท้าและอยากให้อยู่กับทีมไปอีกนานผลิตกำลังเชียร์ปีศาจแดงและนักเตะทุกคนกันต่อไปครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมมองแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย